สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมาดูกันว่ายางพาราปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกบาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสามบาท สี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง แปดสิบ บาท สิบเอ็ด สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งบาท เก้าสิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาท สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง แปดสิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ ปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นวันเดียวเลยนะคะ ก็คือวันนี้ สามบาท หกสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมราคาท้องถิ่น แปดสิบสอง บาท หกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ สำหรับยางแผ่นรมควันค่ะ แล้วก็ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคากลาง ห้าสิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา เก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบห้า สตางค์ ห้าสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ยี่สิบเก้า บาท สิบ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ห้า สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหก บาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสอง บาท หนึ่ง สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น ห้า สตางค์เหมือนกันค่ะ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้า บาท หนึ่ง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่ง ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคากลาง สามสิบเจ็ด บาท แปดสิบสอง สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก หก สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบสี่ บาท แปดสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายยางก้อนถ้วยเครปนะคะ สี่สิบ บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา หก สตางค์เหมือนกันค่ะ ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางยางพาราในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีน้ำยางสดเพียงยางสดอย่างเดียวที่ปรับตัวลดลงนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านด้วยค่ะ